โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี มีพื้นที่ทั้งหมด สิบห้า ไร่ สามงาน สิบหก ตารางวา แบ่งเป็นบริเวณโรงเรียน สิบสี่ ไร่ สามงาน สิบหก ตารางวา และสำนักงานบริหารโรงเรียน หนึ่ง ไร่ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงประถมศึกษาปีที่หก ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยหก คน นักเรียนจำนวน สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของนายอรรถพร สำเภา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี ข้อมูลส่วนตัว นายอรรถพร สำเภา อายุ ห้าสิบหก ปี วุฒิการศึกษาปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี อันดับสาม ขั้น หกหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบ บาท องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น และจัดทำหลักสูตรโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมนำร่อง โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครู ในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามระเบียบ กฎหมาย ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ทั้งในด้านงานวิชาการ บุคคล งบประมาณ และบริหารทั่วไป ดำเนินการพัฒนาระบบบริหารกิจการนักเรียน และส่งเสริมพัฒนานักเรียน โดยมีสารสนเทศ แผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน มีเครือข่ายผู้ปกครอง และกิจกรรมการช่วยเหลือนักเรียน มีระบบบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นระบบ บริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ร้อยละ แปดสิบห้า ดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีคุณภาพ ร้อยละร้อย มีการประกาศมาตรการนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุ อุบัติภัย นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างมีคุณภาพ ส่งเสริมคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร้อยละร้อย ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการโดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย ริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีเครือข่ายความร่วมมือและผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมือกับคณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมผู้ปกครองนักเรียน และผู้ปกครอง ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อนำความรู้ทักษะที่ได้รับมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้รับการคัดเลือกประเภทกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี รางวัลระดับประเทศ เพื่อรับโล่เชิดชูเกียรติ และประกาศเกียรติคุณ มอบโดยสมาคมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ผลงานที่ภาคภูมิใจในรอบ หก เดือน ด้านตนเอง หนึ่ง ได้รับการคัดเลือกประเภทกรรมการและเลขานุการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี รางวัลระดับประเทศเพื่อรับโล่เชิดชูเกียรติและประกาศเกียรติคุณ มอบโดยสมาคมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย สอง เกียรติบัตรผู้อำนวยการฝึกซ้อมนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับประถมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนภาค สาม ประเภทระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มอบโดยมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร ร่วมกับสโมสรไลออนสากลรวมภาค สามร้อยสิบ ประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านสถานศึกษา หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ระดับประถมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สาม ประเภท ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง รางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม เป็นโรงเรียนภายใต้โครงการ Connect อี ดี สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ สี่ มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับยอดเยี่ยม มอบโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับชมรมผู้บริหารและครูโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านบุคลากร หนึ่ง นางปราณีสานนท์ได้รับคัดเลือกประเภทรองผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี รางวัลระดับประเทศ เพื่อรับโล่เชิดชูเกียรติและประกาศเกียรติคุณ มอบโดยสมาคมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย และได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติครูดีศรีสกสค จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มอบโดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ สอง นางจงจิตโทนุการ ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีสกสค จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม นางนิพาพรสมปาน ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มอบโดยคุรุสภา สี่ นางขวัญหทัยสมัครคุณ นางธิดาพรทินบุตร นายสุริยาศรีคาม นางรัชนีกรสุพรรณโรจน์ นางสาววิภาวีประสานสอน เป็นผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ระดับประถมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สาม ประเภท ครั้งที่ ยี่สิบแปด ระดับประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย จากการเป็นผู้มีทักษะบริหาร มีภาวะผู้นำทางวิชาการ สามารถใช้สื่อเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม วางแผนสอดคล้องกับนโยบายขับเคลื่อนองค์กรสู่การปฏิบัติ ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย บริหารแบบมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ส่งผลแห่งความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ได้รับความเชื่อมั่นศรัทธาจากผู้ปกครอง ชุมชน นักเรียน ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน